สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้เราแนะนำให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินกันเช่นเคยค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางวา อยู่ติดแม่น้ำแม่กลองค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ แถมที่ดินที่งอกด้านหลังนะคะ เป็นที่นอกโฉนดอยู่ติดแม่น้ำ มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งไร่เศษค่ะ ที่งอกด้านหลังเป็นที่นอกโฉนดนะคะ ทุกท่านสามารถปลูกพืชผักปลูกสวนได้นะคะ ปัจจุบันเป็นสวนเกษตรค่ะ ริมแม่น้ำนะคะ มีทั้งต้นมะกรูด มะละกอ มะนาว กล้วย มะม่วงหาว มะนาวโห่ เป็นต้นค่ะ หรือจะทำสิ่งปลูกสร้างก็ได้นะคะ บ้านหลังนี้มีขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ห้องเก็บของค่ะ ล้อมรั้วเรียบร้อย มีโรงจอดรถด้วยนะคะ มีบ่อปลาดุกด้านหน้า มีสนามหญ้าหน้าบ้าน อยู่ในเขตของชุมชน มีไฟฟ้า มีประปา แถมแอร์ให้หนึ่งตัว และฟรีค่าโอนค่ะ ราคา สาม ล้านบาท สนใจติดต่อผู้ขายตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปได้เลย